สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยทุกคน วันนี้เรามีเรื่องราวที่น่าภูมิใจที่จะเล่าให้ฟัง เรื่องราวที่จะทำให้เรารู้สึกอุ่นใจในความมั่นคงของชาติ และทำให้ฝั่งเขมรต้องมีหนาว เพราะตรงแนวชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณปราสาทตาควายและเนิน 350 มีนักรบไทยผู้กล้าหาญยืนหยัดคุมเข้มพื้นที่อย่างแน่นหนา ทหารเสือพระสุรสีห์จากกรมทหารราบที่ 29 หน่วยที่เกิดมาเพื่อปกป้องผืนแผ่นดินไทยอย่างแท้จริง ก่อนจะไปถึงภารกิจล่าสุด ขอเล่าประวัติความเป็นมาของหน่วยนี้ให้ฟังสักนิดครับ กรมทหารราบที่ 29 สถาปนาขึ้นอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 29 เมษายน พศ 2538 ตามแผนปรับปรุงโครงสร้างกองทัพบก เพื่อสร้างหน่วยรบเคลื่อนที่เร็วที่มีประสิทธิภาพสูง พร้อมรับมือทุกสถานการณ์เพื่อความมั่นคงของชาติ หน่วยนี้ตั้งอยู่ในค่ายสุรสีห์ซึ่งได้รับพระราชทานนามค่ายในปีพศ 2530 เพื่อเชิดชูเกียรติวีรกรรมอันยิ่งใหญ่ของสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทหรือที่รู้จักกันในพระนามกรมพระราชวังบวรสถานมงคลในรัชกาลที่หนึ่ง ที่มาของฉายาพระสุรสีห์หรือทหารเสือพระสุรสีห์ก็มาจากพระนามของพระองค์นี่เอง พระองค์คือแม่ทัพเอกผู้กล้าหาญที่นำทัพไทยปราบกองทัพพม่าในสงครามเก้าทัพ ณสมรภูมิลาดยาซึ่งเป็นพื้นที่เดียวกับที่ตั้งของค่ายสุรสีห์ในปัจจุบัน วีรกรรมของพระองค์จึงถูกถ่ายทอดเป็นมรดกแห่งความกล้าหาญให้ลูกหลานในกรมทหารราบที่ 29 สืบทอดต่อมา และยิ่งไปกว่านั้นครับ ในเดือนธันวาคมที่เพิ่งผ่านมา พื้นที่ปราสาทตาควายและเนิน 350 เพิ่งผ่านการต่อสู้ที่ดุเดือด ทหารไทยของเราได้แสดงวีรกรรมอันน่าชื่นชม ด้วยความกล้าหาญและเสียสละ พวกเขาต่อสู้อย่างหนักเพื่อยึดคืนพื้นที่ที่ถูกฝ่ายตรงข้ามรุกราน แม้จะมีการสูญเสียชีวิตของวีรบุรุษบางนาย แต่สุดท้ายทหารไทยสามารถบุกยึดเนิน 350 ปักธงชาติไทยเหนือจุดยุทธศาสตร์สำคัญ และควบคุมปราสาทตาควายกับเนิน 350 กลับคืนมาได้สำเร็จ พี่น้องครับ ผมขอย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในเดือนธันวาคม 2025 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของวิกฤตชายแดนไทยกัมพูชา 2025 ทหารไทยได้แสดงวีรกรรมอันน่าภูมิใจในการปกป้องอธิปไตย โดยเฉพาะการต่อสู้เพื่อยึดคืนพื้นที่ปราสาทตาควายและเนิน 350 ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในตำบลบักใด อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ สรุปไทม์ไลน์เหตุการณ์หลัก อ้างอิงจากรายงานข่าวและแถลงการณ์กองทัพบก ต้นเดือนธันวาคม ประมาณ 7-9 ธันวาคม ฝ่ายกัมพูชาโจมตีฐานที่มั่นไทยด้วยปืนเล็กยาว เครื่องยิงลูกระเบิด ปืนใหญ่ และโดรนพลีชีวิต หรือ FPV กองทัพภาค 2 ภายใต้การสั่งการของกองทัพไทย ตอบโต้อย่างเด็ดขาดเพื่อปกป้องพื้นที่ ทหารไทยเริ่มปฏิบัติการรุกคืบเพื่อยึดคืนจุดสำคัญ กลางเดือนธันวาคม 16-19 ธันวาคม การปะทะเดือดที่สุดบริเวณเนิน 350 และปราสาทตาควาย ทหารไทยใช้รถถังยิงถล่มฐานฝ่ายตรงข้าม และกองทัพอากาศไทยส่ง F-16 โจมตีเป้าหมายอย่างแม่นยำ เช่น สะพานโอจิก เพื่อตัดเส้นทางส่งกำลังบำรุงของฝ่ายกัมพูชา ในช่วงนี้มีการสูญเสียกำลังพลไทย เช่น จสอ.สำเร็งคลังประโกน และพลทหารพานุพัฒน์เสา ซึ่งพลีชีพในการต่อสู้เพื่อบุกยึดเนิน 350 การสูญเสียนี้จุดประกายความมุ่งมั่นให้ทหารไทยสู้ต่ออย่างเข้มแข็ง ปลายเดือนธันวาคม 20-22 ธันวาคม ทหารไทยบุกยึดเนิน 350 และปราสาทตาควายสำเร็จ ปักธงชาติไทยเหนือจุดยุทธศาสตร์สูงสุด นำร่างวีรบุรุษกลับบ้านได้ และคุมพื้นที่ได้อย่างเบ็ดเสร็จ แม้ฝ่ายกัมพูชาจะต่อต้านอย่างหนัก แต่ทหารไทยแสดงความกล้าหาญเสียสละ และประสานงานกันอย่างยอดเยี่ยม ส่งผลให้สถานการณ์สงบลงในช่วงสิ้นเดือน วีรกรรมครั้งนี้ไม่เพียงทำให้ไทยรักษาอธิปไตยเหนือผืนแผ่นดินไว้ได้ แต่ยังเป็นเครื่องเตือนใจถึงความเสียสละของทหารไทย ที่พร้อมพลีชีพเพื่อชาติ แม้ต้องเผชิญการโจมตีที่รุนแรง สุดท้ายไทยสามารถควบคุมพื้นที่ทั้งหมดทำให้ฝ่ายตรงข้ามถอยร่น และเปิดทางให้พัฒนาพื้นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ในอนาคต นี่คือมรดกแห่งความกล้าหาญที่สืบทอดจากบรรพบุรุษ สมกับเป็นทหารเสือพระสุรสีห์อย่างแท้จริง ขอสดุดีวีรบุรุษทุกนายที่ปกป้องแผ่นดินไทยในครั้งนี้ วีรกรรมครั้งนี้ไม่เพียงปกป้องอธิปไตย แต่ยังจุดประกายความภาคภูมิใจให้คนไทยทั้งชาติ วันนี้เจตนารมณ์อันเข้มแข็งทั้งจากอดีตและเหตุการณ์ล่าสุดนั้นยังคงอยู่ เมื่อกองทัพภาค 1สนับสนุนกองทัพภาค 2และกองกำลังสุรนารี กองพลทหารราบที่ 9 มอบหมายภารกิจสำคัญให้ทหารเสือพระสุรสีห์ดูแลพื้นที่ชายแดนบริเวณปราสาทตาควายและเนิน 350 ตำบลบักใด อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ โดยร29,002 ปฏิบัติหน้าที่ในนามกองกำลังทหารราบเฉพาะกิจที่ 28 พวกเขาคุมเข้มทุกตารางนิ้วทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดให้ดีก่อนเคลื่อนไหวใดๆ และที่สร้างความปลื้มใจยิ่งกว่า พันเอกพันศักดิ์เพรียวพานิชผู้บัญชาการกรมทหารราบที่ 29 ได้อัญเชิญพระรูปสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาทมาประดิษฐานณฐานปฏิบัติการ เพื่อให้กำลังพลทุกนายได้สักการะบูชา เสริมขวัญและกำลังใจให้เข้มแข็งยิ่งขึ้น พร้อมกันนั้นยังมอบวัตถุมงคล เครื่องดื่มบำรุงร่างกาย เงินบำรุงขวัญ และยกย่องเชิดชูนักรบที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเสียสละ นี่คือการเติมพลังใจที่แท้จริง ให้ทุกนายพร้อมปกป้องแผ่นดินไทยอย่างเต็มความสามารถ พี่น้องครับ เมื่อทหารเสือพระสุรสีห์ผู้สืบทอดวีรกรรมจากสงครามเก้าทัพ มายืนคุมเข้มปราสาทตาควายและเนิน 350 แบบนี้ ฝั่งเขมรย่อมต้องมีหนาว เพราะแผ่นดินไทยมีนักรบที่มั่นคง มีวิญญาณของพระสุรสิงห์สถิตอยู่ และมีพี่น้องชาวไทยทั้งชาติยืนเคียงข้างกัน ขอให้กำลังพลทุกนายแข็งแรง เข้มแข็ง ขอให้ชายแดนสงบสุข และแผ่นดินไทยคงอยู่คู่ลูกหลานตลอดไป ขอบคุณที่ฟังจนจบครับ หากท่านภูมิใจในทหารไทยและประวัติศาสตร์ของเรา ช่วยแชร์ต่อเพื่อเป็นกำลังใจให้ทหารเสือพระสุรสีห์ของเรา